แนะนำ ห้า อันดับมือถือสเปคคุ้มราคาดีน่าใช้ของ samsung ในงบไม่เกิน หกพัน บาท อัปเดตล่าสุดปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าชอบมือถือ samsung หรือต้องการมือถือราคาประหยัดที่หาซื้อง่ายมีขายตามร้านทั่วไป มีศูนย์บริการเยอะ มีบริการหลังการขายที่ดีเป็นมือถือรุ่นใหม่ แถมยังมีสเปคคุ้มมากๆ ต้องบอกว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลย สำหรับรุ่นแรกหรืออันดับที่ ห้า ของวันนี้ จะเป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอช ก็เป็นมือถือน้องเล็กสเปคคุ้มและราคาถูกของ Samsung ที่มากับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แถมยังมี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง น่าจะอัปเดต Android สิบสาม ได้ ซี พี ยู เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ RAM สี่ กิก ความจำ หกสิบสี่ กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มาโคร สอง ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้าน พิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้าน มีสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้ารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันมีราคา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่ก็มีบางร้านที่ลดราคาเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเรื่องของสเปคภายในอาจจะไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย แต่ก็มีจุดเด่นในเรื่องกล้อง การถ่ายภาพทั่วไป การถ่ายวิว เอ ไอ ของ Samsung จะปรับโทนภาพออกมาค่อนข้างดี ถ่ายภาพบุคคลได้ ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ โดยรวมการถ่ายภาพทั่วไปถือว่าทำได้ดี แถมยังมีจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ฟีเจอร์ค่อนข้างครบราคาถูก และเป็นมือถือของ Samsung สำหรับสเปคในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นหน่วยความจำระบบชาร์จแบตเตอรี่ขนาดหน้าจอ และการรองรับเครือข่ายต่างๆ ก็อยู่ในระดับกลางๆ ถ้าเทียบกับราคา สี่พัน บาท ในส่วนของความลื่นไหลก็เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับการเล่นเกมอาจจะไม่ได้เหมาะมาก ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ Free Fire อาร์ วี ก็ปรับต่ำหรือว่าปรับกลางเล่นได้เหมือนกัน ถ้าเล่นไปนานๆ ก็อาจจะมีความร้อน มีความหน่วง และกระตุกให้เห็นบ้าง ถ้าเน้นการเล่นเกมเป็นพิเศษ ก็ไปซื้อรุ่นอื่นจะดีกว่า อันดับที่ สี่ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า ก็เป็นมือถือน้องเล็กราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate แค่ หกสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู ยอดฮิตอย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบห้า RAM สี่ กิก ความจำเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลัง สอง ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน ตัวที่ สอง เป็นกล้องวัดระยะ สอง ล้าน พิกเซล กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ และชาร์จเร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์ เปิดตัวในราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าต้องการมือถือรุ่นใหม่อยากได้จอใหญ่แบตเยอะชาร์จไวความจำเยอะแถมยังมีกล้อง ห้าสิบ ล้าน เพียงพอกับการถ่ายรูปใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน และมี ซี พี ยู ค่อนข้างแรงใช้งานทั่วไปลื่น เล่นเกมอย่าง Free Fire อาร์ วี พับ จี ปรับกลางพอได้ ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ในเรื่องของความคุ้มค่าผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ทำได้ดีมากๆ ถ้าเทียบกับอันดับที่ ห้า อย่าง เอ ศูนย์ สี่ เอช ราคาอาจจะใกล้กัน แต่สเปค เอ ศูนย์ ห้า ดีกว่าเยอะเลย ถ้าเน้นความคุ้มหรือเน้นจอใหญ่ชาร์จไว และเน้นการเล่นเกมเป็นพิเศษ ก็วาง เอ ศูนย์ สี่ เอช ไว้ และมาซื้อรุ่นนี้แบบไม่ต้องลังเลได้เลย ในส่วนเรื่องกล้อง การถ่ายภาพ การถ่ายวิว การถ่ายภาพบุคคล ถ้าเทียบกับ เอ ศูนย์ สี่ เอช อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากมาย แต่ผมก็ชอบภาพของ เอ ศูนย์ ห้า มากกว่า อันดับที่ สาม Samsung Galaxy เอ สิบสี่ แอล ที อี เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus แต่มี Refresh Rate แค่ หกสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู Exynos แปดห้าศูนย์ RAM สี่ กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน และ Macro สอง ล้าน พิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า และมีระบบสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็วแค่ สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันลดราคาเหลือ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท สเปคบางอย่างที่ให้มาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมาย แต่ถ้าชอบ Samsung เน้นการใช้งานกล้อง ชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ อยากได้จอใหญ่แบตเยอะมีกล้อง Ultra Wide ฟีเจอร์ค่อนข้างครบ และสเปคเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป รวมถึงมีความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ไปจัดมาได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายตามที่ได้บอกไป ทั้งหน้าจอแค่ หกสิบ เฮิรตซ์ ชาร์จเร็วแค่ สิบห้า วัตต์ และ ซี พี ยู ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ถ้าเทียบกับอันดับที่ สี่ อย่าง เอ ศูนย์ ห้า ธรรมดา เอ ศูนย์ ห้า จะชาร์จไวกว่า เป็นรุ่นใหม่กว่า ซี พี ยู แรงกว่าใช้งานลื่นกว่า เล่นเกมดีกว่า แถมยังมีราคาถูกกว่า แต่ เอ สิบสี่ แอล ที อี ก็มีความละเอียดหน้าจอสูงกว่า มีกล้อง Ultra Wide และมีราคาแพงกว่าเล็กน้อย ที่เหลือก็อยู่ที่ความชอบอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า อันดับที่ สอง Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอช ก็เป็นมือถือราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นของ Samsung ที่เปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆ พร้อมกับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ RAM หก กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องมาโคร สอง ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power มีระบบสแกนใบหน้า รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์ เปิดตัวในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าชอบมือถือ Samsung อยากได้รุ่นใหม่ อยากได้จอใหญ่ชาร์จไวความจำเยอะฟีเจอร์ครบ มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี และใช้งานทั่วไปลื่นมากๆ ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ความลื่นไหลในการเล่นเกม ถ้าเป็น Free Fire อาร์ วี พับ จี ปรับกลางๆเล่นได้แน่นอน สำหรับ Call of Duty Dead by Daylight หรือว่าเกมอื่นๆที่มีกราฟิกใกล้เคียงกัน ก็แนะนำให้ปรับต่ำหรือปรับกลางแล้วกัน อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเรื่องกล้อง การถ่ายภาพ การปรับโทนภาพของ เอ ไอ การตัดขอบในโหมดถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ และการถ่ายภาพโดยรวมก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคา ถ้าชอบในจุดเด่น ชอบมือถือ Samsung และอยากได้มือถือรุ่นใหม่ เน้นความคุ้มค่าเป็นหลักก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่หนึ่งหรือว่ารุ่นสุดท้ายจะเป็น Samsung Galaxy เอ หนึ่งสี่ ห้า จี ก็เป็นมือถือ ห้าจี ราคาประหยัดของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าจี แรม สี่ กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มาโคร สอง ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้าน พิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แถมยังรองรับ ห้าจี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็วแค่ สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันมีราคา ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าชอบมือถือ Samsung อยากได้ ห้าจี ฟีเจอร์ครบคุณภาพกล้องค่อนข้างดี มีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย สเปคภายในอาจจะไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย ถ้าเทียบกับมือถือจากค่ายอื่น ที่เน้นความคุ้มค่าหรือว่าเน้นขายสเปคภายใน อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ถ้าต้องการมือถือ Samsung ที่รองรับ ห้าจี ราคาไม่เกิน หกพัน บาท ปัจจุบันก็มีแค่รุ่นนี้ที่ยังมีวางขายอยู่ ถ้าเน้นการเล่นเกมเป็นหลัก เอ ศูนย์ ห้า เอส จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ถ้าเน้นการใช้งานทั่วไป ราคาถูกอยากได้รุ่นใหม่ และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ เอ ศูนย์ ห้า ธรรมดาก็จะน่าสนใจมากกว่า เพราะมีราคาถูกกว่า แต่ถ้าต้องการ ห้าจี ก็ไปจัด เอ หนึ่งสี่ ห้า จี ได้เลย สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำ ก็ไปหาดูตามห้างหรือศูนย์บริการ Samsung ก็มีขายเยอะแยะทั่วประเทศเลย แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากได้ราคาถูกกว่าตามห้างหรือว่าตามศูนย์บริการ ก็สั่งซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์ได้เหมือนกัน ถ้ากลัวจะโดนโกง ผมก็จะนำลิงก์ของร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของ Samsung มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก่อนจะจบคลิปก็ขอ หนึ่ง ไลค์ หนึ่ง แชร์ และ หนึ่ง Subscribe จากสาวก Samsung ด้วยจะดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ